สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทาง เลขไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะของพ่อชนินครับผมครับ พ่อชนินเพิ่นมี2สูตรเด้อครับพี่น้องครับ เก่ามาเชียร์กะเคย ซ่อมเบิง งวดว่าหันเนาะพี่น้องเนาะ งวดก้อนหน้านั้นคือครับผมเลขดับของเพิ่นก็คือ มันจะมีทั้งสูตร1และก็สูตร2ครับผมครับ สำหรับสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่ว่าเพิ่น ให้มายาวนานครับผม ก็ถือว่าเอาอยู่ตลอดเด้อครับผมรวมถึงงวดว่างหันครับผมแต่ว่าไปเสียตรงที่สูตร2นี่แหละครับผมครับหลังจากที่ เคย ซ่อมไว้ ก็เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะงวดว่างหันผันเอาบ่อยู่ครับผมครับ ก็มาเชียร์ก็เลยคุยกับพอว่า จะขอเอาแต่สูตรแรกครับผมครับ สูตรแรกที่เพิ่นได้งวดว่างหันก็คือ5กับ8ครับพี่น้องเนาะ5ดับหลัก10บนครับผม8ดับหลัก10ล่างก็ถือว่าเอาอยู่ครับผม แต่ว่า สูตร2นี่คือดับ0หลัก10บนแหละครับดับ0หลัก10ล่างครับ เลขล่างเอาบ่อยู่ครับพี่น้องเนาะครับต่อไปก็สิเอาแต่สูตรแรกได้ครับผมที่เพิ่น เป็นสูตรที่ว่าแข็งแกร่งก็ว่าได้ครับผมเป็นสูตรอมตะก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะส่วนสูตร2นี่ เห็นพอว่าสิบ่ให้แล้วครับผมเพราะว่าจะรู้สึกว่าสิเอาบ่อยู่ มีบางครั้งที่เอาบ่อยู่ครับพี่น้องเนาะจังใดก็ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขดับของเพิ่นนี่หลัก10ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับพี่น้องเนาะเอาอยู่อยู่ครับผมถ้ามองไปที่ สูตรแรกครับผมครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางเลข ดับหลัก10คือเก่าครับพี่น้องเนาะ เป็น ตัวตัดครับผมสำหรับหลัก10แล้วก็ พ่อกะ มี พิเศษให้เด้อครับผมคลิปนี้ ครับ พอมีพิเศษให้ครับผมพอบอกกับเก่ามาเชียร์ว่าจะมีแนวทางเลขล็อกครับผม เลขล็อกเข้าทุกงวดครับพี่น้องเนาะครับผมอยากมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ครับพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลข ดับของพ่อชนินกับเลขล็อกของพ่อชนิน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับ
สวัสดีครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อ สำหรับคลิปนี้ก็ มาตามแนวทางเลข ดับเนาะพ่อเนาะหลักสิบครับผม
ครับ ใช่ครับ เลขดับครับ
พูดถึงเลขดับก็เมื่อกี้ก็เกริ่นให้พี่น้อง FC แล้วครับผมคือ สูตรแรกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสูตรอมตะอยู่แล้วครับพ่อครับ สูตรแรกครับ
ครับ
สูตรสองนี่
จะมา
ไม่เอาแล้วนะพ่อนะ
ครับสูตรสองนี่ผมจะตัดทิ้งไปแล้วก็
ครับผม
ผมทำขึ้นมาใหม่นะครับ
อ๋อครับผม
ก็ครับก็เดินมาประมาณ20กว่างวดนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็มันจะมีผมจะทำสูตรใหม่ขึ้นมาเป็นเลขตัด ไอ้เลขตัดของผมนะครับไอ้ เลขสองตัวนะครับ
ครับผม
ไอ้ที่ว่าเลข ที่ผมให้9มาเชียร์ไปเลขล็อกนะครับ
เลขล็อก ครับผมเลขล็อกเห็นพ่อบอกว่าเลขล็อกจะมีเลขล็อกให้ครับผม
ครับครับใช่ครับ เพราะว่าเลขล็อกนี่มันเดินดีมากนะครับ
ครับผม
ครับผมจะพูดโดยรวมเลยนะครับตั้งแต่ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ปี64นะครับ
ครับ
คือมันทั้งหมดมัน56งวดนะเฉพาะเลขบนอย่างเดียวนะครับมันเข้า 52งวด
อ๋อ ครับ
ครับบนอย่างเดียวเลยมันเข้า52หลุด4งวด แล้วก็ล่าง56มันเข้า43งวดหลุด13งวด
ครับผม
ครับผมมานั่งคิดทบทวนนะผมเสียดายแทนนะครับ ถ้าผมไม่ได้ลงไอ้เลขล็อกเนี่ยครับ
ครับผม
ครับเพราะว่าโอกาสถูกมันสูงมากนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในนั้นแหละครับ
ใช้ได้ตลอดใช่ไหมครับ
ไอ้ ผมคิดว่างั้นนะครับ
หรือว่า
คำตอบมันจะอยู่ตรงนั้นแหละครับ
มันจะเปลี่ยนทุกงวดไหมพ่อหรือว่ายังไง
อ๋อมัน ก็จะเปลี่ยนตามสูตรนะครับแต่
อ๋อเปลี่ยนตามเลขที่ออกทุกต่อไปครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันจะเปลี่ยนทุกงวดแต่มันจะไม่พลาดเพราะว่ามันจะ
ครับผม
เหมือน พ่อนครนายกนะครับ
มีสูตรสำเร็จอยู่ในนั้นเลยยังไงก็ต้องมา
ครับผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันยังไม่หลุดนะครับมันเข้าทุกงวดนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ทีนี้ผมก็เลยทำสูตร ดับทุกหลัก ดับหน่วย10แล้วก็ดับหลักร้อย มา
มาตัดเลยครับ
เพื่อครับใช่ครับ มาเพื่อจะตัดสูตรของผมเองเนี่ยครับ
ครับ
ครับ ถ้าจะลองดูก็เดี๋ยวผมก็จะ ให้ก้าวมาเชียร์ลงให้นะครับ
ครับผม
แต่ถ้า
ที่พ่อส่งมาให้ครับผม
ครับแต่ถ้า FC ไม่นั่นไอ เลขดับเลขอะไรก็จะลงแค่อันเก่านะครับ
มีอีกเยอะไหมครับผมที่ว่าตัวตัด
ที่ตัวตัดของผมนะก็คือสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ
ครับ
สูตรใหม่เลขดับที่ผมทำไว้นะครับ
ครับ
จะเฉพาะของผมอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นก็ลองดูได้ครับเพราะว่า ดับร้อยเนี่ยมันก็ผ่านมา5-6 งวดแล้วครับมันยังไม่หลุดนะครับ
ครับผม
ครับมันจะเป็นเลข4ตัว ดับร้อยแล้วก็ ทุกหลักมันจะเป็นเลข3ตัว
ครับ
ครับ10หน่วยก็จะเป็นเลข3ตัวนะครับ ก็ยังผ่านอยู่ เพื่อที่จะมาตัดไอ้เลขนั้นแหละครับ
ครับ
ไอ้ครับ ครับสูตรแรกมันได้4นะครับ
สี่
ครับ4กับ8ครับ
4 กับ 8ครับผม
ครับ
10บน
10ล่างก็ สูตรแรกก็ได้8 สูตร2ได้3กับ2ครับ
ครับผม ได้ สองตัวเลยเหรอครับ
ครับ2ตัวครับ
3 กับ 2ครับผม
ครับ สูตรแรก8ครับ
เฉพาะหลักสิบเด้อครับผมครับ เฉพาะหลักสิบเท่านั้น หลักหน่วยไปได้ครับผม ถ้าบนก็หลักร้อยไปได้ครับพี่น้องเนาะ เฉพาะหลักสิบ พิจารณาเบิ่งเอาครับผม แล้วก็เลขล็อกเดี๋ยว9มาเชียร์จะ ลงให้เป็นต้นฉบับได้เลยครับผม ครับ เป็นเลขล็อก ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
เป็นเลขล็อกนะครับ แล้วก็ มันจะต้องมีตัวมาตัดนะครับ หรือว่า
โอ้ต้องมี
คิดกันแบบง่ายๆไม่ต้องไปคิดยากนะครับ
ครับ
คือทุกเซียนนะครับ เขาจะมีเลขเด่นอยู่นะครับ ค่อนข้างแม่นนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วพ่อเดี๋ยวที่พ่อจะให้เลขเอาไปตัดก็คือต้องไปตัดในล็อกนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ตัดล็อกที่ผมให้ไปนะครับ ผมหมายถึงอย่างนั้นนะครับ
อ๋อครับผม เลขตัดล็อกครับผม ครับผม
ครับ ดับทุกหลัก3 กับ4 ครับอ๋อบนไอ้นี่ของผมคิดเลขบนนะครับ
บนหรือล่างครับพ่อนี่ อ๋อนี่เป็นสูตรบนครับผม
ครับสูตรบน 3กับ 4ครับ
ดับบน ครับผม 3 กับ 4
แล้วก็ ดับ10หน่วย258ครับ
ดับ10หน่วย258
ครับใช่ครับ
ครับผม
แล้วดับร้อยเอาไหมครับ
ดับร้อยเอาครับผม
2583ครับ
2583
ครับ
นี่เอาไว้ตัดล็อกที่จะได้ลงไปให้พี่น้อง FC ดูแล้วครับผม
ครับใช่ครับ
เป็นเลขบนอย่างเดียวครับผม
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เจหน้าเบิ่งเอาเดี๋ยว ก็มาเชียร์สิลง เลขล็อก ให้เบิ่งแล้วก็พี่น้อง FC ก็ ตัดเลขตามนี้นะครับผม ตัดเลขดับตามนี้เอาครับผมจะได้น้อยหางลงครับผม ครับ
ครับใช่ครับ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง พอกับมีแนวทางดีๆครับผมมาแบ่งปัน ก็ เดินดีมา โอ้ ตั้งแต่ปี64ใช่ไหมครับผม ที่
ครับใช่ครับ
ครับผมเลขล็อกบนเนี่ย
ก็ ครับก็อยากจะให้ถูกนะครับเพราะว่า แหมถ้าไม่ลงเลขล็อกมันก็จะเสียโอกาสนะครับ
ครับ
แล้วปีนี้ปี66นี้ บนยังไม่หลุดนะครับบน
ครับ
ครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็เข้ามา5 งวดแล้วครับข้างล่างจาก9 งวดเข้ามา5 งวด
ครับ
ครับ
เลขที่พ่อส่งมาให้นี่มัน มีบนอย่างเดียวหรือล่างด้วยครับนี่
รวมเลยครับรวมเลยครับ
อ๋อรวมเลย แต่ว่าเวลาตัดพ่อจะให้ตัดแต่เลขบนเหรอครับ
ก็ คือสูตรที่ผมให้ไปนั่นคือมันเป็นสูตรบนนะครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าถ้าใครมีสูตรล่างหรืออะไรยังไงก็
อ๋อ ก็ ตัดกันเอาครับผมตัดอีกดูครับผม
ครับ ครับ แต่ว่าบางทีมันก็มาบนล่างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าไม่ชอบเลขดับตัดก็เอาเลขวิ่งของเซียนนะครับเพราะว่าค่อนข้างแม่นนะครับ
อืม
อย่างสมมติว่า เซียนหนองคายให้7มาเนี่ยครับเราก็ดูล็อก7ว่ามันมีอะไรอะไรประมาณเนี่ยครับ
ครับผม อ๋อครับพ่อ
ครับ แล้วเราก็แม่กทมให้6มาเราก็ดูล็อก6ว่ามันมีอะไร
อ๋อครับผม
ครับแล้วเราก็ลองเอาเลขตัดดูว่ามันเหลือกี่ตัวอะไรยังไงแต่ว่าอย่าไปทิ้งนะครับ
ครับผม
ครับอย่างสมมติว่าตัดแล้วมันเหลือ61อย่างเงี้ยที่เหลือจะทิ้ง ผมว่าอย่านะครับอย่างน้อยก็
<laughs> เสียโอกาส <laughs> อันตรายครับผม
กันไว้สักหน่อยครับ ใช่ครับใช่กันไว้สักนิดสักหน่อยเหมือนงวดที่แล้วนะครับ72นะครับผมชอบหลัก7 ผม
ใช่ โอ้เสียดาย
ครับผมก็กันไว้นิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมไปเน้นใน7
อ๋อ
74กับ75เยอะนะครับ
ครับพ่อ
ครับประมาณนั้นนะครับ
ครับผมอืมเข้าใจแล้วครับผม
ครับยังไงก็มีให้เห็นนะครับ
ครับพี่น้อง
งวดนี้อาจจะมีทั้งบนทั้งล่างนะครับผมว่าเพราะว่าล่างมันหลุดมา2 งวดแล้ว
ครับน่าจะเข้างวดนี้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับประมาณนั้นนะผมคิดของผมว่ามันน่าจะเข้านะครับ
โอเคครับพ่อ
ครับ
เอา ยังไงคลิปหน้าอย่าลืมนะพ่อเลขสามตัวโต๊ดนะพี่น้องยังรออยู่ครับผมแต่ว่าให้พ่อต้องเอาพระเอกมาให้ <laughs> ก่อน
ใช่ผม
ครับผม
กำลังนั่นอยู่นะครับ
ครับผม
ผมคือเลขล่างผมจะยังผมจะมาคิดไอ้เลข3ตัวโต๊ดกับไอ้เนี่ย2 ตัวบนเนี่ยครับ
อืม ครับผมใช่ใช่พ่อ เอาสามตัวโต๊ดนี่แหละครับผมน่าสนเลย
ครับ
ถ้า
ครับ
ไม่หาบงวดเมื่อกี้น่าจะเข้าอยู่ครับ
ผมก็คิดว่างั้นแหละครับถ้าศูนย์ขึ้นบนผมว่ายังไงก็ถูกนะครับถ้าศูนย์ขึ้นบน
ครับ อืมครับผม
งวดที่แล้วนะครับ
ครับ เอา สำหรับ คลิปนี้ก็สิรบกวนพ่อเท่านี้นะครับผมพอดีฝนกำลังจะตก
ครับครับ
<laughs> ครับ ครับผมขอบคุณพ่อชนินครับผม
ครับ
ครับพ่ออยู่ดีมีแฮงครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เดี๋ยวเขามาเชียร์สิลงให้เด้อครับพี่น้องล็อกบนต้องมาครับพี่น้องเนาะเพิ่มมาหอดล่างครับผมครับเพิ่นก็ให้เลขมาให้ตัดพร้อมครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม 16 มิถุนายน 66 ครับฝนกำลังสิมาแล้วพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ